อ่ะ
มีเส้นและเส้นเลือดแดง อันนี้คือ femoral
อืม
อันนี้คือ deep femoral ที่ติดมา อ่ะ จบ แล้วก็ femoral พอพอไล่ลงมาปุ๊บ femoral พอไล่ลง
ได้ดูไหมเนี่ย
อ่ะ femoral ไล่ลงมาปุ๊บเสร็จแล้วเส้นเส้นนี้ที่เห็นก็คือ
Saphenous artery
เออ saphenous artery ตัว saphenous artery เนี่ยก็จะวิ่งวิ่งยาวลงมาถึงถึงข้างล่างเลย อ่า แล้วเสร็จแล้วเส้นต่อไป อ่ะเส้นนี้ เห็นเห็นเปล่าว่ามันวิ่งลงไปที่
Descending
ข่าว
ที่เข่า อ่ะเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย อ่า
Descending genicular artery
descending genicular
ย่า
อ่าหลังจากนั้นเราก็จะตามต่อมา
แล้ว
อ่ะแล้วก็พอหลังจากให้ descending genicular เสร็จแล้วเส้นเส้นนี้ อันเนี้ยจะวิ่งไปเลี้ยงที่แอดไอ้กัส gastrocnemius อันเนี้ยเรียกว่า distal caudal femoral artery
Distal
อ่า distal caudal femoral artery เส้นเนี้ยจะเป็นเส้นเส้นสุดท้ายที่บอกว่าเส้นเนี้ยคือ femoral เพราะว่าหลังจากเนี้ยเส้นเนี้ยจะถูกเรียกว่า popliteal artery อ่ะ popliteal artery ก็จะอยู่ตรงแถวแถวกล้ามเนื้อ popliteus หลังจากให้ popliteal artery เสร็จแล้ว ตัวตัวมันอ่ะก็จะมุดมุดไปในกล้ามเนื้อ เนี่ยมุดมุดวิ่งลงไปเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ แล้วมันก็จะแยกให้เป็นสองแขนง แป๊บหนึ่งนี่นี่นี่
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นอ่ะ
มองไม่เห็น
อืม
มันอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เลย
มองไม่เห็นหรอกตาลไม่ต้อง <laughs> อืมต้องอยู่ฝั่งอาม่าถึงจะเห็น
อ่ะ ในเนี้ย
อ้าวเห็นแยกแล้วเห็นแยกแล้ว
ขึ้นเก้าอี้เปล่าขึ้นเก้าอี้เปล่า
เห็นปะ
ขึ้นเก้าอี้อ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น เออ
อ่ะ ไอเส้นเนี้ย
ไม่ค่อยชัด
อืม
เห็นปะ
อืมอืมอืมเห็นละ
เห็นเส้นที่ อ่ะ อันเนี้ย เส้นที่แยกเข้าไปข้างในเนี้ย อันนี้เรียกว่า <laughs> เห็นไหม เรียกว่าคอ
ดูในกล้องเราก็ได้
เรียกว่า caudal tibial artery ส่วนเส้นที่แตกมาข้างหน้าอันเนี้ย เรียกว่า cranial tibial artery วิ่งด้านหน้าของกระดูก tibia tibia อืมแค่นี้แหละเส้นเลือดแดงมีอะไรละ
หมดแล้วเหรอ
อืม
โอ้